สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในเกม Roblox ใน map Driving Empire นะครับก็ในวันนี้นะครับผมมีอัปเดตประจำสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับผมรอบนี้มีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับผมแน่นอนว่ามีอัปเดตมาใหม่ก็ต้องมีรถคันใหม่เข้ามานะครับซึ่งรถใหม่ในรอบนี้นั่นก็คือรถจากแบรนด์ Zenvo นะครับผมโอ้โหก็มีอัปเดตเข้ามาทั้งหมด สาม คันนะครับผมและแต่ละคันนี่ก็เท่ทุกคันนะครับผมโดยเฉพาะคันที่หนึ่งนะฮะก็ตามในรูปที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับคือมันเท่ไม่พอดูราคาด้วยครับโคตรแพงนะอยู่ที่เก้าล้านห้าแสนมาอีกแล้วครับรถเผาผลาญเงินเนี่ยมาอีกแล้วนะและประเด็นนั่นคือยังไม่บวกค่าแต่งนะถ้าบวกค่าแต่งเข้าไปอีกมีแตะสิบล้านแน่นอนนะครับรู้สึกเสียดายเงินมากเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยอมซื้อมารีวิวเพื่อท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับผม ขี้โม้ชิบหายเลยชาติโอเคไปดูหน้าตารถกันหน่อยนะครับผมว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหนนะครับผมนี่เลยนี่เลยนะครับทรงแบบซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์สุดๆนะครับอย่างเท่นะฮะส่วนชื่อรถก็ตามนี้เลยนะครับผม Zenvo Aurora Agil นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่านี่นี่ให้ดูข้างหน้ารถข้างหน้ารถดีข้างๆรถแจ่มครับผมข้างหลังรถก็สุดยอดครับส่วนล้อรถก็อืมเข้ากันดีสุดๆนะครับผมกับตัวรถนะฮะว้าวตัวรวมๆผมชอบนะไอ้พวกทรงรถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยผมชอบทุกคันอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องมาดูอีกทีด้วยนะครับว่า stat มันจะน่าใช้น่าขับหรือเปล่านะฮะไม่ใช่แบบว่าราคาเก้าล้านห้าแต่ stat นี่แบบความเร็วแค่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบเนี่ยอันนี้ก็ไม่เอานะครับนะอ่ะแล้วก็นี่อีกสองคันนะครับผมเป็นรถทรงออกแนวสปอร์ตมากกว่านะครับผมไม่ได้ไปทางซูเปอร์คาร์นะโอ้ราคาก็ไม่ค่อยแพงด้วยนะครับสองล้านห้าแสนส่วนคันนี้ล้านสองนะครับผมอ๋อคันนี้เปิดตัวก่อนคันนี้นะครับดูปีฮะคันนี้สองพันสิบเจ็ดคันนี้สองพันยี่สิบนะครับผมอืมแต่ดูไปดูมาแล้วมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยไปไปดู stat รถกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็เริ่มจากตัวที่จะมารีวิวในวันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือตัว Aurora นะครับผมนี่มาโอ้โห top speed อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมกับราคาอยู่นะครับผมเฮ้ยแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่าไอ้ตัว เอฟ ห้า เนี่ยความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่ราคาอยู่แค่ ห้า ล้านเองนะครับอืม <laughs> โอเคโอเคเราจะไม่พูดถึงตัว เอฟ ห้า นะครับผมเราจะจดจ่อแค่คันนี้คันเดียวแล้วกันนะครับผมอ่ะการออกตัวนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Handling ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ Braking สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปไปดูอีกสองคันเริ่มจากตัว สองพันสิบเจ็ด ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมา top speed อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมราคาแค่ล้านสองโอ้ได้อยู่เนี่ยราคาไม่แพงเวอร์นะครับผมแต่ได้ top speed ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมส่วนการออกตัวอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Handling ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Braking สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับผมตัว สองพันยี่สิบ นะฮะราคาสองล้านห้าแต่ top speed ได้แค่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ้ยจริงดิมันอืดกว่าคันนี้อีกนะเนี่ยรุ่นใหม่แต่ความเร็วกากกว่านะครับผมเพราะอะไรครับเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะส่วนการออกตัวอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ๋อไม่ต่างกันมากนะฮะคันนั้น สามามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม Handling ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเท่ากันนะครับ Braking ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับต่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะเอ้ยแต่ผมดูแล้วใครคิดจะซื้อสองคันนี้นะครับผมผมแนะนำเอาคันนี้ดีกว่านะถ้าเกิดเน้นใช้งานนะครับว่า stat นี่ <laughs> ดูดีกว่าเห็นเห็นนะครับผมแต่ถ้าเน้นความสวยความเท่กว่าความใหม่กว่าก็อ่ะคันนี้ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะฮะโอเคมาเลือกสีรถแล้วก็ซื้อกันเลยนะครับผมโอเคสีส้มเหมือนเดิมนะครับผมจัดไปเก้าล้านห้าแสนซื้อเลย เงินนี่หายวับไปกับตาเลยนะครับผมไปแต่งต่อเลยฮะตามด้วยแต่งเครื่องยนต์ต่อเลยนะครับผมเออก็เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่ผมแต่งเครื่องยนต์เสร็จหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาทั้งหมดให้นะว่าเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมไปเริ่มจากแต่ง engine ก่อนเลยนะครับผมเลข engine เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น ก็มาตรฐานนะครับผมลดราคาแพงของแต่งก็ต้องแพงตามนะครับก็ไม่พูดเยอะซื้อเลยละกันแล้วก็ตามด้วยอัปเกรดให้ตันไปนะครับบึ้มเรียบร้อยนะครับผมต่อไปเทอร์โบโอ้ เทอร์โบเขาแต่งเป็นแบบอันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องซื้อเริ่มต้นเลยนะเหลือแค่อัปเกรดเท่านั้นเองนะครับผมโอ้เยี่ยมเลยนะครับผมโอ้ประหยัดเงินไปได้หลายแสนเลยนะฮะแต่โดยรวมๆสุดท้ายก็แพงเหมือนเดิมนะครับ เบรกโอ้โหรอบนี้ไม่ได้แต่งมาให้นะครับผมโอ้โหเล็กเบรกสองแสนสี่เลยเหรอซื้อเลยละกันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยอัปเกรดนะฮะในส่วนยางก็ต้องจัดอันดีสุดนะครับผมบูมเรียบร้อยครับตันนะฮะต่อไปตัว boost ของเรานะครับผมหรือในตัดนะฮะก็จัดไปเลยนะครับผม premium boost แล้วก็ตามด้วยอัปเกรดนะครับผมหมดครับหมดเงินกูเนี่ยหมดเลย <laughs> โอ้โหใจร้ายเกินไม่ขับเคลื่อนสี่ล้อให้ซะด้วยนะครับผมค่าเริ่มต้นให้มาแค่สองล้อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นสี่ล้อนะครับโอ้โห สี่แสนแปดหมื่นโอเคอ่ะซื้อโอเคตอนนี้ก็แต่งเครื่องยนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบ็ดเสร็จราคาค่าแต่งทั้งหมดก็ตามนี้เลยนะฮะเอาราคาค่าแต่งรถนะครับผมไปบวกกับราคารถนะฮะก็สิบกว่าล้านนะครับผม <laughs> เวนจริงๆนะครับผมอ่ะมาดู stat รถกันนะครับผมว่าอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ top speed นะครับผมจาก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบ นะครับการออกตัว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ handling หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ braking เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนที่เหลือก็ตามนี้นะฮะส่วนภายนอกผมขอแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมแป๊บเดียวโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองเสกรถแล้วก็ลองขับกันเลยนะครับแต่ก่อนขับขอฟังเสียงท่อก่อนเลยละกันมาเสกเลย ปั๊บ โอ้โหเหี้ยนี่เสียงสตาร์ทรถเหรอวะเนี่ยคุณนึกว่าระเบิดเฮ้ยเสียงสตาร์ทรถนี่โคตรดุอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตอนเหยียบคันเร่งดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ต้องยังซีกดไลค์ให้เลยนะครับผมชอบมากเรื่องตัวรถผ่านเรื่องเสียงเครื่องผ่านนะครับผมอ่ะเรามาดูเรื่องสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเรื่องการขับนะครับว่ามันจะขับดีหรือเปล่าเลี้ยวดีหรือเปล่าเบรกดีหรือเปล่านะครับผมโอเคหนึ่งสองสามไป เฮ้ยออกตัวดีอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบปูดปาสปัดปูดปูดนะอ่ะมาไหนลองเบรกหน่อยสิหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเบรกดีอันนี้คือผมไม่รู้นะถ้าเกิดเบรกแล้วเลี้ยวเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบเบรกตรงๆเลยเนี่ยผมไม่ผ่านเลยนะอ่ะส่วนเรื่องการเลี้ยวก็ อืม ถ้าเกิดเลี้ยวสั้นๆแบบนี้มันก็ดูเลี้ยวดีอยู่นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดไปแบบแรงๆแล้วเบรกแล้วเลี้ยวอะไรเงี้ยไม่รู้เลยนะครับผมว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเอาไปทดสอบแข่งกันเลยดีกว่านะครับผมสนามที่ผมจะไปแข่งในวันนี้ก็มีทั้งหมดสามสนามเหมือนเดิมเลยนะครับผมได้แก่ Drag Lake นะครับผม Highway Lake แล้วก็ Cross Country Lake นะครับและเมื่อกี้สนามอะไรครับเนี่ย Lightning Loop Lake นะครับโอ้เหมือนจะเป็นสนามใหม่นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ต้องไปลองแล้วโอเคไปเดี๋ยวเริ่มจาก Drag Lake ก่อนเลยนะครับผม let's go โอเคมาดูกันนะครับผมว่ารถคันนี้จะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับผมกับสนาม Drag Lake นะฮะโอ้แล้วคู่แข่งของเรานี่ อ๋อ Lamborghini Lamborghini แบบ remodel นะครับผมมา พร้อม ไปไป go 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 let's go let's go โอ้ยไปแล้วไปแล้วยังไงยังไงเขาใส่ปั๊บ เวลาเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับผมห้าวิ ห้าจุดหก วินะครับผมสำหรับคนอื่นก็คงบอกว่าเร็วนะแต่สำหรับผมก็ <laughs> นะคนมันเคยผ่านสี่วิมานะครับผมเลยก็คิดว่าห้าวินี่ค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับผมแต่ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสนาม Drag Lake นะฮะไปไปสนามต่อไปกันเลยกับสนาม Highway Lake มาแล้วมาแล้วสนาม Highway Lake ของเราเอ้าเดี๋ยวเอาเมื่อกี้กูเข้ามากับคนที่ขับ เอ ที ซี เอ้าแล้วมึงเป็นใครวะเนี่ย <laughs> What the fuck มึงเป็นใครบอทเหรอไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้ก็ไปก่อนละกันไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โห what the โอ้โห เอฟห้าไอสัตว์โคตรแรง เดี๋ยวรอกูด้วย โอ้เรียบร้อยครับตอนนี้ความเร็วตันอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบสอง บวก boost เข้าไปห้าร้อยแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดนะครับส่วนเกียร์รถมีทั้งหมดเจ็ดเกียร์โอเคมาตรฐานนะครับแล้วกูยังสงสัยอยู่ว่ามึงเป็นใคร <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย มึงเป็นใคร <laughs> เข้ามาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหแพ้เลยนะครับผมโอ้ถ้าไม่มีมึงนะชนะไปแล้วนะครับโอ้ยไม่เคยก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับสนาม Highway Lake นะครับผมทำเวลาไปได้ยี่สิบห้าวินะฮะก็ผมบอกให้รู้เลยนะครับผมถ้าคุณเจอ Hennessy เอฟ ห้า นะครับก็แพ้แน่นอน โอเค ตามนี้ ยี่สิบห้า วินะครับผมไปไปดูสนามต่อไปกันเลยนะครับผม สนามสุดท้ายนะครับผมกับสนาม Cross Country Lake นะครับผมและเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาอีกแล้วเหรอล่าสุดกูมากับไอ้คันนี้กับคันนี้ไม่ใช่เหรอแล้วมึงเป็นใครเนี่ยมาอีกแล้วนะ <laughs> อันนี้มันเป็น robot มันคือ bot เหรออะอะไรกันแน่ไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมหรือมันคือโปรที่เข้ามาแข่งกับกูโอ้โหงงไปหมดนะครับแต่ไว้ก่อนละกันนะครับผม อืมโอเคอุ้ยเร็วดี โอ้ โอ้โหอุ้ยได้เลยครับ ได้เลยไม่แย่มาก ไม่ฝืดเลี้ยวไม่ฝืด ไม่ค่อยหนืดด้วยแต่ก็หนืดอยู่นิดหน่อยนะครับผมเฮ้ยแต่ก็ ดีกว่าหลายๆคันอยู่นะครับเนี่ยเรื่องการเลี้ยวโอ้โห สุดยอดเฮ้ยได้เลย โอ้ อ้าวหวานแล้วกูหวานหมูแล้วอย่างงี้ อ่าโค้งไปอือสวยงามสำหรับผมไม่แย่เลยฮะเรื่องการเลี้ยวแต่ถ้าบางคนที่ขับรถไม่ค่อยเก่งนี่ อาจจะมีความก็เป็นได้ <laughs> อาจจะมีแหกโค้งก็เป็นได้เอ้ยแล้วเมื่อกี้ไม่มีแรมแล้วอะอ๋อน่าจะออกไปแล้วนะครับผมปกติเวลาลงมาไอ้ตรงนี้นะมันจะมีแรมนะสงสัยน่าจะมีคนขับขึ้นไปแล้วเตลิดบ่อยนะครับผม <laughs> เตลิดเช็คบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเลยเอาออกซะเลยนะครับผมก็ดีแล้วครับ พี จี เอ็ม อืมผู้เล่นใหม่จะได้ไม่ขับหลุดเตลิดออก <laughs> ไป ไปทางตรงยาวครับผม ยาวๆชอบเลย โอ้ยเอ้ยทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องถนนของไอ้แมปนี้เอ้าอุ้ยโอ้โหรอดได้เฉย <laughs> นึกว่าจะชนป้ายแล้วเมื่อกี้ถนนของแมปนี้ยังสะดุดเหมือนเดิมนะครับไม่รู้เป็นที่อะไรนะสมจริงมากเลย <laughs> มันสมจริงหรือมันทำไม่ดีวะเนี่ยถนนไป ยาวๆอุ้ยเอ้าเฮ้ยทำไมมีไข่ด้วยไข่อะไรวะเนี่ย ไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเสียงอย่างดังมาอีกแล้ว โอเค โอ้โหไม่ตามทางเลยทีนี้โอ้โห โอ้โหหลบไม่พ้นด้วย นี่รอบนี้กูหลบพ้นแล้วนะครับ ไปไปไปโอ้ยจะดุดอีกแล้ว ท้ายสะบัดเลย เกือบแหกโค้งโอ้ไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอ่ะเบรกหน่อยอ่าซ้ายไอ้ขวาไป เอ้สับสนอีกแล้วกูซ้ายขวาไม่เอ้ยอืมขวาโอ้โห แล้วก็พุ่งไปเลย เฮ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำไปสัตว์โอ้เดี๋ยวได้เบรกเบรกโอเคเรียบร้อยครับผมก็ที่หนึ่งนะครับผมทำเวลาไปได้สองนาทีสามสิบสี่วินะครับเฮ้ยเวลาดีนะครับผมถือว่าผมให้ผ่านนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับถ้าชอบหรือสนใจยังไงก็ไปซื้อกันได้นะครับผมเก้าล้านห้าแสนนะครับ ซื้อทีหมดตูดแน่นอนนะฮะแพงจัดนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะทำอะไรก็ติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย